ผมอยากได้ ผมอยากได้ ฮู้ร้อนสุดๆเลย ไม่ใช่หน้าร้อนซะหน่อยไงร้อนขนาดนี้ นั่นสิ เฮ้ย ว่าเสียดายจัง เฮ้ย ทำอะไรน่ะ แผบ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 อร่อยจังเลย จะ จะ เจ้าเด็กนี่ นายรู้จักเหรอ ก็ลูกของคนบ้าแถวๆโรงเรียนเราไง ตั้งแต่แม่ตายไป เมื่อปีก่อนเด็กนี่เสียใจมาก ก็เลยเพี้ยนไปอะนะ แถมฉันเคยได้ยินเรื่องแปลกๆเกี่ยวกับเด็กนี่ด้วย ห้ามใครอยู่ใกล้เด็กนี่เด็ดขาด เพราะ ถ้าเกิดเด็กนี่อยากได้อะไรขึ้นมา ผีแม่ที่เป็นบ้าคนตะจนตายไปน่ะ จะไปเอาตามของที่ลูกอยากได้มาจากคนคนนั้น จำไว้อย่ายุ่งกับเจ้าเด็กนี่เด็ดขาด ดุงดุงจะจริงเหรอ ฮ่าฮ่าใครจะไปเชื่อ ใช่ ฉันก็ไม่เชื่อหรอก แม่คะแม่ครับ ช่วยผมที นาฬิกาเรือนนี้ผมอยากได้ ผมอยากได้ ผมอยากได้ รู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ น้อยจนเด็กนี่ เรื่องเล่าติ๊งตอง ใครเชื่อก็โง่แล้ว คืนต่อมา สวัสดีครับ แม่แซมเหรอครับ ฮือฮือฮือแซมเสียแล้วนะลูก แซม ว่าไงนะครับแม่ ตำรวจสันนิษฐานว่าแซมถูกคนร้ายฆ่าตาย ฮือฮือเพราะนาฬิกาแซมหายไป ฉันว่าถ้าเป็นโจรจริงๆ ทำไมถึงเอาแต่นาฬิกาของแซมล่ะ ตำ ฮิ นั่น นาฬิกาของแซมนี่นะ บอกฉันมาเดี๋ยวนี้ ไปเอานาฬิกามาจากไหนหมับ แม่ครับแม่ครับแม่ช่วยผมทีสร้อยคอเส้นนี้ผมอยากได้ผมอยากได้ผมอยากได้ปลีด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  น้อยจะมากไปแล้วนะ นี่แน่ตอบฉันมาเดี๋ยวนี้ ตุบตุบ โอ้ยตาผม สองวันต่อมา ไปก่อนนะครับแม่ รายงานข่าวด่วนครับ เมื่อวานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาพบศพนักเรียนชายใกล้โรงเรียนแห่งหนึ่ง ตำรวจสันนิษฐานว่า สภาพศพมีบาดแผลบริเวณคอ ตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายฆ่าเพื่อชิงสร้อยคอ จำไว้อย่ายุ่งกับเจ้าเด็กนี่เด็ดขาด ไม่จริงใช่ไหม เอ่อ ควับ ควับ ไม่มีใครนี่นา แม่ครับแม่ครับ ผมอยากได้ผมอยากได้ ปลีปลีปลีอะ แม่ช่วยผมทีสวยจังเลยผมอยากได้ครับแม่ วะแว่นตานี่ใช่ไหมไดได้สิเอาไปเลย คงไม่เป็นอะไรแล้วนะ พี่ครับ ผมไม่อยากได้แว่นตาพี่สวยจังเลยฮิฮิฮิ ตึง